ต้นกำเนิดแม่น้ำจัน ชาติพันธุ์เก้าชนเผ่า น้ำตกขุนเขา เขียวขจี หลากหลายประเพณีปื๊นเมือง ลือเลื่องน้ำพุฮ้อนป่าตึง
ข้าเจ้านางสาวเจนจิรา นาวนาถ เป็นคณะกรรมการของหมู่บ้านหมู่หกบ้านผาตั้งเจ้า
ดิฉันนางสาวพัชรา ขันธิวงศ์ ดิฉันนางสาววิภาเยบอก
พวกเราเป็น
พวกเราเป็นเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้าน
เยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้าน
กับผมนายปีนฉัตรไตรบุพการีนันตรัตน์พิธีกรรายการของวันนี้ครับ เราจะเชิญทุกท่านไปสัมผัสชีวิต วัฒนธรรมและธรรมชาติของหมู่บ้านผาตั้งกันครับ ไปกันเลยนะครับ ไปกันเลย
บ้านผาตั้ง เป็นชุมชนแห่งความอุดมสมบูรณ์ รายล้อมไปด้วยขุนเขาป่าไม้อันเขียวขจี โดยทางทิศใต้ติดกับดอยจระเข้ และมีสายแม่น้ำจันไหลผ่าน หล่อเลี้ยงวิถีชุมชนตลอดมา ซึ่งหมู่บ้านผาตั้งห่างจากตัวอำเภอเมืองแม่จันประมาณ สอง กิโลเมตร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ยึดหลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของชุมชนล้านนาสืบทอดต่อกันมา ปัจจุบันมีประชากรในหมู่บ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หลังคาเรือน
บ้านผาตั้ง ก่อตั้งขึ้นในราวปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง โดยมีท้าวผานยืนยงแสนเป็นผู้นำคนแรก ได้อพยพมาจากจังหวัดลำพูน คำว่าผาตั้ง ใช้ชื่อตามหมู่บ้านที่อพยพมา ปัจจุบันมีนายเป็ง มหาสอน เป็นผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับ ผม นายเป่งมหาสอดผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับ
ในห้วงที่ผ่านมา ได้มีหน่วยงานจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สาม ส่วนแยก สอง โดยชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ สามสองศูนย์เจ็ด เข้ามาขับเคลื่อนการจัดฝึกอบรมราษฎรอาสาป้องกันภัยยาเสพติด ตามด้วยการจัดตั้งหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด พร้อมทั้งได้จัดตั้งองค์กรเผชิญภัยคุกคามระดับหมู่บ้านในรูปแบบกองกำลังประชาชน เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อย เฝ้าระวัง แจ้งเตือน และติดตามอาชญากรรม และสิ่งผิดกฎหมายในหมู่บ้าน และเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยในกรณีที่มีเหตุเกิดขึ้นภายในชุมชน
พวกเราพร้อมเผชิญภัยคุกคามระดับหมู่บ้าน ขอขอบคุณ ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ สามสองศูนย์เจ็ด กองกำลังผาเมือง ผมจะดูแลความเป็นอยู่ลูกบ้าน และให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อนำไปสู่ยุทธศาสตร์ พลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด แถวตรง เฮ้
ประชาชนให้ความร่วมมือโดยการดำเนินการจัดสร้างเสาธงและขับเคลื่อนการจัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง โดยให้ชุมชนดูแลชุมชนด้วยสันติวิธี ได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินถึงขั้นที่หก คือการจัดตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อนำไปสู่หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินครบทั้งสิบขั้นตอน
และนี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชนของเราอีกที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือสำนักสงฆ์ดอยโตน ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรังสีครับ และนี่คือสิ่งดีงามของชุมชนของเราครับ เรายังรอทุกท่านเข้ามาสัมผัสวิถีชีวิต วัฒนธรรมและธรรมชาติของเรา มาได้นะครับที่บ้านผาตั้งหมู่หกตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย เรายังรอทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย